คนยื่นเข้าไปในช่วงโควิดเนี่ยคือดิฉันพูดตรงๆเลยเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้การพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการพูดคุยในกรรมาธิการที่มันมีอำนาจบางอย่างรองรับมากกว่าแค่มาพูดในการแถลงข่าวเพราะว่าคือบางทีเนี่ยพอรับไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำจริงๆก็ได้เนาะคือความข้อห่วงกังวลของดิฉันก็คือว่าถ้ามันไม่ใช่นโยบายของท่านจริงๆเนี่ยคือท่านสามารถถอนร่างออกมาก่อนได้แล้วก็ ค่อยทำให้มันเป็นร่างที่มันตรงกับใจของท่านรัฐมนตรีหรือว่าตรงกับนโยบาย ของรัฐบาลหรือว่าพรรคที่ท่านสังกัดเนี่ยแล้วค่อยยื่นกลับไปใหม่ก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่ามันจะต้องรอคิวเพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยฉันคิดว่ารออีกหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่มันอาจจะวางยาพิษเอาไว้เนี่ยรีบไปมันก็ทุกคนก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเปิดเผยมติที่ประชุมแล้วก็รายงานเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยดิฉันก็รออยู่เนาะว่า สำนักงานประกันสังคมเนี่ย จะมีการเปิดมติที่ประชุมของบอร์ดต่างๆแล้วก็ รายงานการประชุมหรือไม่ดิฉันเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยมีการเริ่มที่จะทยอยเปิดของบางบอร์ดแล้ว 1-2 ครั้งนะคะแต่ดิฉันก็ยืนยันว่า จริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะเปิดย้อนหลังไปให้ได้มากที่สุดถึงที่สุดเนี่ยมันควรที่จะเปิดไปตั้งแต่ท่านเริ่มมีการประชุมบอร์ดครั้งแรกเลยไม่ว่าจะเป็นในสมัยของท่านหรือว่าในสมัยก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่าตามพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยสามารถที่จะ ให้อำนาจในการที่บอร์ดที่มาจากการแต่งตั้งของมติครม.หรือว่าบอร์ดที่มาจากกฎหมายเนี่ยสามารถที่จะต้องไม่ใช่สามารถค่ะต้องเปิดเผยมติที่ประชุมแล้วก็รายงานการประชุมออกสู่สาธารณะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็ไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดิฉันเคยบอกว่ามันอาจจะเข้าข่าย157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นก็ดิฉันก็คิดว่าในสมัยของท่านเลขาที่ท่านเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานเนี่ยก็อยากจะให้ท่านมีนโยบายในการที่จะเปิดเผยมติที่ประชุมแล้วก็รายงานที่ประชุมของทุกบอร์ดทุกอนุขึ้นบนเว็บไซต์ไปเลยดิฉันคงไม่ได้อยากจะให้ส่งมาให้ดิฉันนะเพราะว่าดิฉันคงไม่มีเวลาไปนั่งอ่านย้อนหลัง30ปีแต่ว่าดิฉันคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับสาธารณะที่วันหนึ่งถ้าใครเขาอยากจะอ่านเนี่ยก็จะได้ไปอ่านได้ว่าแต่ละบอร์ดแต่ละอนุคุยอะไร ก็อาจจะเป็น2ประเด็นสั้นๆแบบนี้ค่ะจริงๆคือไม่ได้อยากให้ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาในเวทีนี้เนาะเข้าใจว่าเวลาก็มีจำกัดแต่ว่าก็เป็น2ประเด็นที่คิดว่าไม่อยากจะให้มันผ่านเลยไปค่ะก็คือถ้าไม่ใช่กฎหมายที่มันตรงใจกับท่านจริงๆท่านก็ถอนออกมาค่ะแล้วก็ ยื่นกลับไปใหม่เพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าเป็นนโยบายของรัฐบาลหรือว่าของคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันรวดเร็วนะคะได้อยู่แล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเปิดเผยมติ บอร์ดต่างๆแล้วก็รายงานการประชุมย้อนหลังที่ควรที่จะทำให้ได้มากที่สุด ถึงที่สุดคือไปจนถึงครั้งแรกที่มีการประชุมบอร์ดทุกบอร์ดเลยค่ะคงประมาณนี้ค่ะ
ท่านขออภัยครับขอประเด็นสุดท้ายขออนุญาตท่านรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายจริงๆอดีตรัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติเขาโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อกี้
ค่ะ
ก็ว่าอย่าทีมงานอย่าบิดเบือนการเมืองแบบสกปรก
นะคะ
กรณี
ท่านรัฐมนตรีดิฉันขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนิดนึงครับโพสต์อะไรนะ
คือก็ไม่ได้อยากที่จะมาตอบในเวทีนี้เลยเนาะแต่ว่าบอกว่าอะไรนะคะขอ อย่าบิดเบือนโดยการเมืองด้วยการเล่นการเมืองแบบสกปรกคือดิฉันต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าอันนี้เนี่ย
บิดเบือนอะไรอ่ะ บิดเบือนอะไร
มันต้องให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นคนตัดสินว่าใครที่เล่นการเมืองสกปรก ดิฉันเนี่ยเป็นสสสมัยแรกนะคะแล้วดิฉันเนี่ยเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างให้ มีการเปิดเผยโปร่งใสมาตลอดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลงบประมาณหรือแม้กระทั่งว่ามาเรียกร้องกับสำนักงานประกันสังคมเองนะคะ ประชาชนคงจะตัดสินใจได้ว่าดิฉันเนี่ยทำงานการเมืองแบบไหนกับท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีมานะคะหนึ่งสมัยเต็มๆแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบริหารจัดการกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนประกันสังคมเนี่ยให้อยู่ในเงาดำมืด และที่เราต้องมาขุดต้องมาคุยนะคะสิ่งต่างๆกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านเก่าเหรอคะ นะคะที่ท่านได้เอาผ้าดำเนี่ยคลุมสำนักงานประกันสังคมไว้แล้วเราถึงต้องมาถลกออกกันในวันนี้ ก็นะคะให้ผู้ประกันตนและกันที่จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมให้ประชาชนได้เป็นคนตัดสินค่ะว่าใครนะคะที่เล่นการเมืองแบบสกปรก แล้วก็มาหากินนะคะ เกาะกินกองทุนประกันสังคมแล้วก็หาประโยชน์จากเงินของผู้ประกันตน
ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับผมอ่านโค้ดเลยแล้วกัน
ใจเย็น
ง่ายๆครับคืออย่างนี้ครับเวลาบอกว่า ให้สังคมตีความพิจารณาเข้าใจผิดไปเนาะผมคิดว่าเรื่องนี้ครับเราเห็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาหลายคน ออกมาวิเคราะห์ ประเมินมูลค่าของตึก Sky Nine กันไปแล้วใช่ไหมครับว่ามันควรจะมีมูลค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ผมว่าเรื่องนี้ครับ สังคมน่าจะเป็นคนตั้งคำถามครับไม่ใช่พวกผมเพราะสิ่งที่พวกผมยืนยันก็คือ ซื้อมา 7,000 ล้านแล้วมีกระบวนการลงทุนที่เห็นแล้วมันน่าตั้งข้อสงสัยแต่วันนี้คนที่วิจารณ์กันว่ามันไม่เหมาะสมหรือไม่เนี่ยมีธรรมาภิบาลหรือไม่เป็นประชาชนแล้วครับไม่ใช่พวกผมแล้วครับผมก็คิดว่าอันนี้ชัดเจนครับ เรื่องหนึ่งเนาะซึ่งผมคงขอไม่พูดไม่ได้เพราะว่าท่านอ้างเรื่องวิกฤตโควิด -19 และการทำ Factory Sandbox ในฐานะคนที่ทำงานเรื่องแรงงานและเป็นสสในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมครับ Factory Sandbox เป็นเรื่องกระบวนการหนึ่งที่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องโควิด -19 เลย นะครับอันนี้ขออนุญาตตอบนะครับแล้วรวมถึง Factory Sandbox คืออะไรครับคือเอาคนไปอยู่ในโรงงานเป็นจุดพักคอยนู่นนี่นั่น รู้ไหมครับหลายที่นะครับ ก็คนงานก็อยู่ในโรงงานแล้วก็ทำงานได้ตลอดเวลาครับถูกนายจ้างยังเอางานให้ทำทั้งที่ยังป่วยเป็นโควิด นี่เหรอครับที่บอกว่าเป็นการทำงานครับแล้วบอกว่าถูกใจผู้นำแรงงานรวมถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน รบกวนพี่น้องสื่อมวลชนลองทำโพลให้หน่อยได้ไหมครับว่าถูกใจผลงานรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านนี้หรือไม่ผมไม่ขอไม่ตอบเองแล้วกันครับผมคิดอย่างนี้ครับว่า จริงๆหน้าที่ของพวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรคือการตั้งคำถาม ของกระบวนการดำเนินงานที่ผ่านมาของทุกคนนะครับ แล้ว พวกผมคิดว่าพวกผมก็ทำหน้าที่ตรวจสอบกันอย่างเต็มที่ เราเจอความผิดปกติเราก็ออกมาตั้งคำถามผมคิดว่าวันนี้ครับเรื่องหนึ่งที่เรายืนยันนะว่าเราตั้งใจทำมากๆคือการเปิดเผยกระบวนการลงทุนของประกันสังคมให้ผู้ประกันตนได้รับทราบรวมถึงตั้งข้อสงสัยถึงความผิดปกติและความน่าสงสัยหลายๆอย่างณวันนี้ผมก็คิดว่าพวกผมไม่ได้ใช้อคติทำงานในทางการเมืองใดๆเลย เพราะสิ่งเดียวที่ผมคิดว่าเป็นศัตรูกับพวกผมก็คือ ความไม่ชอบมาพากลความโกงกินคนที่โกงกินเงินผู้ประกันตนคนที่เอาเงินผู้ประกันตนไปหาผลประโยชน์ใส่ตัวซึ่งถ้าท่านสุชาติชมกลิ่นไม่ได้เป็นแบบนั้น ท่านก็ไม่ใช่ศัตรูของพวกผมอย่างแน่นอนครับ
ไม่ กลายเป็นแบบ เปลี่ยนเรื่องเลยขอโทษค่ะพี่
ขอโทษนะครับ
ข่าวยาว
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ